พ่อ พ่อ ใจหายเลยโอ้เมียวเมียวเลยโอ้โห แมวหลุด หามเหยียบขยะเลอะเทอะเฉยแล้วนะแม่ว่าเนี่ย ตามรอยเหรอตามรอยไอโอเลี้ยงเหรอ ตามรอยโอเลี้ยง เลอะเทอะไหมฝนตกเมื่อเช้านี้เนี่ยเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้เนี่ยเลอะเทอะเฉยเลยเนี่ย ไม่เคยให้อยากเหยียบดินเลยเนี่ยเลี้ยงมาเนี่ย ว้าย ว้ายพ่อ พ่อ ใจหายเลยโอ้เมียวเมียวเลยโอ้โห เชือกมา ใจจะขาดแล้ว เชือกมาเชือกสีเขียว โอ้ว้าวว้าวไปไป สีเขียวนะ โอ้ว้าวว้าวใจหายเลยแม่ อย่าไปทั่วเดี๋ยวไม่ได้ออกตรงนี้แหละไม่ได้ออกตรงนี้แหละ เดี๋ยวไม่ได้ออกตรงนี้แหละต้องเดินไปเรื่อยเนี่ยยัง ไปฟันกันจังเลยข้างนอกบ้านเนี่ยอยากออกกันจัง นี่ โอ้โหวิ่งจุดเลยแม่ใจคอไม่ดีเลยนึกมาจากไหนได้วะ วีดวีดเลย <laughs> สีเขียวนี่เหรอเขียวพ่ออ่ะ โอ้ยนี่มันเขียวสีน้ำเงิน มันไปไต่ไม่รอบให้ดูนะ หนีบหนังอะ หมาเนี่ยลูกไม่น่าออกมาแล้ว เลอะเทอะเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวล้มล้มโต๊ะพี่น้องคนอื่นก็อยากออกนะเนี่ยไปเถอะเข้าบ้านเถอะ ป้าได้ไปปล่อยพี่น้องเร็วๆ ป้าพี่จิ๋วเข้าบ้านครับไม่เอาไม่มองเขาแล้วไม่มองมาเข้าบ้านกันครับ เร็วเข้าบ้าน <laughs> อยากดูสิดูสิ ดูสิ เป็นอย่างเงี้ยไม่อยากออกอย่างเงี้ย เนี่ยนึกไม่อยากให้ออกอะ ไม่อยากกลับเข้าบ้านนี้แหละ มาเร็วๆอย่าไปนั่นการมาเงี้ย แล้วก็ตีกันเองอีก นะ มารวย เดินมางี้เร็วลูกกลับบ้านกัน ป่ะป่ะป่ะกลับบ้านมาพี่จิ๋วกลับบ้านเร็ว อยู่ครับกลับบ้านเร็ว เข้าบ้านเราดีกว่าเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วร้อนร้อนร้อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่สบายเร็วเข้าบ้าน เนี่ยไม่อยากปล่อยอย่างนี้แหละเข้าบ้านเร็วๆเลยตีนเปื้อนแล้วนะมาเร็ว มา พี่รวยไว้เนี่ยมากัด พี่รวยเร็วๆ พี่รวยมาเข้าบ้านค่ะ มารวย เข้าบ้านเร็ว ได้ปล่อยคนอื่นเนี่ย แม่ได้ปล่อยคนอื่น จะได้ปล่อยคนอื่นเนี่ย โอเคนะ